ดูดวงรายวัน 12 ราศีประจำวันที่ 10 เดือนพฤษภาคม 2566 ท่านที่เกิดราศีมังกร วันนี้คุณจะสามารถจัดการเรื่องราวต่างๆ ได้ดีด้วยตัวของคุณเอง และคุณจะมีความเป็นตัวของตัวคุณเองมากขึ้น และคุณมักจะทำอะไรตามใจตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่ทำอะไรที่ตามใจตัวเองเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายนะคะ ทำอะไรควรรอบคอบ ถ้าหากว่าทำแล้วมันมีผลเสียมากกว่าผลดี ต้องพิจารณาให้ดีก่อน ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว เป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังความขัดแย้ง ท่านใดที่เป็นโสดช่วงนี้ควรงดไปก่อน โดยภาพรวมทั่วๆไป ช่วงนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ แต่ว่ามันก็จะมาพร้อมกับความหงุดหงิดใจ หรือความอึดอัดใจ คุณอาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องอยู่กับเครือญาติพี่น้องอาจจะหงุดหงิดง่าย หรือมีเรื่องจุกจิกกวนใจ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกุม ท่านใดที่ทำงานวันนี้งานคุณจะเยอะมาก อาจจะมีความตึงเครียดหรือความกดดันอยู่บ้าง ทำอะไรก็อย่าใจร้อนนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังการเสียชื่อ หรือเสียเครดิตได้ค่ะ การเงินของคุณยังสะพัดดีอยู่ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังดี คุยกันให้เข้าใจสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ ดูดวงท่านที่เกิดราศีมีน ท่านใดที่ทำการงานอยู่วันนี้คุณจะได้รับความสำเร็จแต่มาพร้อมกับความกดดันและความตึงเครียดนะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว เป็นช่วงเวลาที่คอยจับผิดซึ่งกันและกันอยู่ คุณอาจจะไม่ไว้วางใจ และมันก็จะทำให้คุณเครียดด้วยสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจเป็นคนที่อายุเยอะกว่า ด้านการเงินสำหรับท่านที่ทำการค้าวันนี้คุณจะค้าขายดีมาก แต่มาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อย ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมษวันนี้คุณทำการงานจะประสบความสำเร็จดีมากเลยค่ะ หากท่านใดที่ค้าขายวันนี้คุณจะค้าขายดีมากใครเป็นเซลล์หรือรอคำตอบใด ๆ อยู่ คุณก็จะได้รับข่าวดีๆนั้นๆ แต่สิ่งที่คุณระวังคุณยังต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาหรือความคิดความอ่านการวางแผนของคุณ รวมถึงเรื่องสุขภาพร่างกาย บางท่านอาจจะเป็นภูมิแพ้หรือบางท่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องท้องไม่ค่อยดี เพราะอาหารลำไส้ต่างๆ รวมถึงภูมิแพ้ ด้านการเงินคุณยังมีเงินใช้จ่ายหมุนเวียนดีมาก และมีโอกาสที่จะหาเงินได้เยอะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกันสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤษภ์ท่านใดที่ทำการงานวันนี้คุณจะมีการติดต่อประสานงานเยอะมากงานยุ่งมาก หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันไปนู่นไปนี่ หรือบางท่านก็มีเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือญาติพี่น้องมาหานำความเดือดร้อนมาให้ด้วย หรือมีปัญหาให้คุณต้องแก้ไข หรือบางท่านก็มีความรับผิดชอบสูง ต้องวางแผนชีวิตให้ดีๆนะคะ ท่านใดที่ทำธุรกิจการค้าต้องวางแผนให้ดี ทั้งลูกน้องบริวารทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณต้องเกรงใจเขา หรือบางท่านผู้ใหญ่เจ็บป่วยไม่สบาย ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว เป็นช่วงเวลาที่คู่ของคุณอาจจะไม่ค่อยไว้วางใจหรือทำตัวแปลกๆ หรือต้องระวังความขัดแย้งเรื่องของความรัก หรือคู่ของคุณอาจจะใช้เงินใช้ทองมากเกินไป หรือต้องการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปสำหรับคนโสดให้ขยันหาเงินดีกว่านะคะ เพราะช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวหรือความรักที่ไม่ลงตัว ความรักยังไม่สมหวัง บางคนก็เข้ามาในลักษณะของความเป็นเพื่อน แต่ก็มีความรู้สึกแอบแฝงมาทางด้านชู้สาวด้วย ด้านการเงินสะพัดดีมากค่ะ มีรายได้และมีรายจ่ายเพียบ ดูดวงราศีเมถุน เป็นช่วงวันเวลาที่คุณทำการงานสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี จบจากโปรเจกต์หนึ่งเพื่อไปสู่อีกโปรเจกต์หนึ่ง และเป็นช่วงวันที่คุณต้องได้หยุดพักบ้าง ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องการงานของคุณดี แต่มาพร้อมกับความยุ่งยากลำบากใจหรือมีปัญหาให้คุณได้ครุ่นคิดและต้องแก้ไข ด้านการเงินคุณยังมีเงินใช้จ่ายหมุนเวียนดีมาก ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงวันเวลาที่ดีต่อกัน ให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันดีสำหรับคนโสดให้รักตัวเองให้มากๆ ด้านการเงินคุณมีรายได้เข้ามาและมีรายจ่ายเยอะพอสมควรที่รอคุณอยู่ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกรกฎ เป็นช่วงวันที่คุณตัดสินใจทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบให้มากๆ เพราะมันจะส่งผลถึงอนาคตของคุณ ด้านการเงินคุณยังมีรายจ่ายเยอะ หรือคุณมีเรื่องอึดอัดใจไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องรายได้รายรับ และเรื่องการเงินการทองของคุณ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ต้องระวังเรื่องความขัดแย้ง หรือคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายสำหรับคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อนนะคะ เพราะว่าความรักที่เข้ามาช่วงนี้มันเป็นความรักที่ไม่ค่อยจะลงตัว หรือเป็นความรักที่ปิดบังแอบซ่อนเร้น อาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ ดูดวงท่านที่เกิดราศีสิงห์นี้คุณทำอะไรต้องรอบคอบและตัดสินใจให้เด็ดขาด ด้านการเงินคุณมีรายได้เข้ามาเพียบ แต่ว่ารายจ่ายก็เยอะด้วย ด้านสุขภาพการขับรถใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังนะคะ รวมถึงการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเส้นเอ็นต่างๆ หรือบางท่านก็มีเหตุต้องซ่อมรถ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ท่านใดที่อยู่ด้วยกันทุกวันก็ระวังความขัดแย้ง มีการประชดประชันซึ่งกันและกัน หากท่านใดที่อยู่ห่างกันก็จะดีขึ้นมาหน่อยสำหรับคนโสดช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มาก ไปทางไหนก็มีคนอยากรู้จักคุณ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกัน ท่านใดที่ทำการงานวันนี้งานคุณจะเยอะงานจะยุ่ง และการติดต่อประสานงานต่างๆ ต้องใช้ความระมัดระวังและความรอบคอบ รวมถึงบางท่านอาจจะมีคนนินทาลับหลัง อย่าไปสนใจอะไรเยอะมาก ด้านการเงินคุณยังมีรายได้เข้ามา ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว เป็นช่วงเวลาที่ควรจะนึกถึงแต่ความดีต่อกัน หรือพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลสำหรับคนโสดคุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ ดูดวงท่านที่เกิดราศีตุลท่านใดที่ทำธุรกิจการงานวันนี้งานของคุณจะเยอะและงานจะยุ่งมากและมีโอกาสที่จะได้เดินทางติดต่อประสานงานต่างๆรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารอาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดใจบ้างหรือท่านใดที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะต้องมีความยุ่งยากบ้างแต่สุดท้ายก็จะสำเร็จดีค่ะด้านการเงินคุณมีรายจ่ายเพียบเลยวางแผนให้ดีด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้วเป็นช่วงเวลาที่ยังดีแต่ว่าอาจจะมีเรื่องขัดใจกันบ้างสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจแต่ควรพิจารณาให้ดีๆอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่รู้จักเขาจริงดูดวงท่านที่เกิดราศีพิจิกเป็นช่วงวันเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือว่าเบื่อหน่ายเกี่ยวกับเรื่องสภาพแวดล้อมหรือเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมงานหรือเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันและมีการติดต่อกับผู้คนที่แปลกหน้าด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้วท่านใดที่อยู่ด้วยกันอาจจะรู้สึกเหมือนห่างไกล หากท่านใดที่อยู่ห่างกันนับว่าดีสำหรับคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อนค่ะดูดวงท่านที่เกิดราศีธนูเป็นวันที่คุณจะสามารถจัดการเรื่องต่างๆได้ดี แต่ต้องระวังความตึงเครียดหรืออารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายท่านใดที่มีลูกน้องบริวารอาจจะมีความยุ่งยากหน่อย ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้วนับว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกันสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจและตรงใจมากๆนี่คือการทำนายโดยภาพรวมทั่วๆไปนะคะซึ่งการดูดวงถ้าจะให้แม่นยำต้องประกอบวันเดือนปีเกิดก็จะมีความแม่นยำค่อนข้างที่จะ 100% ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่ออาจารย์ได้ค่ะ